เอาแดดร่มลมตกมาพบกันสักหน่อยนะครับ <laughs> เสาร์ที่สามพฤษภาคม พรีเมียร์ลีก สุดสัปดาห์นี้ แน่นเอียดนะครับโปรแกรมแน่นเอียดเลยนะครับ จริงๆก็เริ่มเตะ ทยอยเตะกันมาตั้งแต่ นัดตกค้างเมื่อ คืนวันพฤหัสบดีนะครับ เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับคาบ้าน แพ้เบรนท์ฟอร์ดไป โอ้โหศูนย์ประตูต่อสอง ในขณะที่เมื่อคืนนี้คืนวันเสาร์โทษ คืนวันศุกร์ เช้ามืดวันเสาร์ แชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ลงเล่นก่อน เปิดบ้านเอ๊ะเปิดบ้านใช่ไหม อืมนะ ต้อนรับหมาป่าวูฟแฮมตัน ประตูโทนจาก เค ดี บี นะครับเควินเดอบรอย ในครึ่งแรก ช่วย ให้ซิตี้นะครับ พุ่งขึ้นมา อยู่อันดับสามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีลุ้น เนี่ยดูทรงแล้ว top top four นี่ซิตี้ไม่น่าพลาดนะ เมื่อดู คะแนนในขณะนี้ รวมทั้ง โปรแกรม ที่เหลืออยู่อีกสามนัดนะครับ ถ้ารักษาฟอร์มการเล่นได้แบบนี้ โอกาสที่จะ จบ top four ไปเล่น แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าก็นะสดใสนะครับ ส่วนโปรแกรมคืนนี้คืนวันพรุ่งนี้คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์นะครับแหม <laughs> รู้สึกว่าเป็นสัปดาห์ที่ไม่ ไม่ไม่เคยอยู่ในโมเมนต์แบบนี้มานานมากแล้วนะ <laughs> ไม่มีความกดดันไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นบรรยากาศแห่งความชื่นมื่นเรียกว่าชื่นมื่นก็แต่ ยังไม่ได้คิกออฟเออนะครับฉลอง แชมป์ ทุกนัด หลังจากนี้นะครับลิเวอร์พูลเด็กหงแหม ไม่ว่าจะไปเตะที่ไหน ในบ้านนอกบ้านนะครับ ลงเล่นในฐานะ แชมป์พรีเมียร์ลีก ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียบร้อยในขณะที่เกมยังเหลืออยู่อีกถึงสี่นัดนะครับ ถ้าฟังจาก การให้สัมภาษณ์ของ อาร์เนอร์ ชล็อตนะครับ โรเตชันแน่นอน นะครับ ผู้เล่น หลายคนที่ ไม่ค่อยได้รับโอกาสได้ลงเล่นใน ช่วงที่กำลังลุ้นกันอย่างหนักที่ผ่านมาก็น่าจะได้รับ โอกาสนะครับ ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกัน นับตั้งแต่ ค่ำคืนวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพรุ่งนี้นะครับลิเวอร์พูลจะบุกสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับไป เยือนเชลซี สี่ทุ่มครึ่งเวลาในประเทศไทยนะครับ ก็ ซึมซับบรรยากาศของการเป็นแชมป์เนี่ยช่วงนี้นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเด็กของ รถแห่ก็ออกได้ทุกวันนะครับ ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจกันแล้วชั่วโมงนี้นะครับยังไงก็ ส่วนโปรแกรมคืนนี้นะครับคู่ที่น่าสนใจ อืม จริงๆมันจะน่าสนใจกว่านี้ถ้าแต้มมันยังไม่ขาดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ เปิดบ้านต้อนรับเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งปะจะบุกไป อัด นอตติงแฮมฟอเรสต์มาเมื่อ วันซืนนี้นะครับ โอ้โหไม่ใช่งานง่ายนะครับแล้วก็ปืนใหญ่อาร์เซนอล มีก็เรียกว่ามีเกมที่ นะสำคัญอย่างยิ่งเดี๋ยวอาจจะเป็นเกมที่สำคัญที่สุด ของฤดูกาลก็ว่าได้นะครับเพราะว่าคืนวัน พุธนะครับ จะต้องบุก ปารีสนะครับทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเปแอสเช ซึ่งนัดแรกถูกลูกกลมถึงถิ่นนะครับแพ้ ให้กับเปแอสเชไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้น มิเกลอาร์เตต้าก็คงจะ โฟกัสนะครับที่เกมแชมเปี้ยนลีกแหละนะครับ แต่แหมเกมพรีเมียร์ลีกถึงแม้ว่าจะหมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์ไป เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วนะแต่ก็แหมประมาทก็เรียกว่าอย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับเพราะว่า ทีมอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าอันดับหกเนี่ย พร้อมที่จะ เบียดนะครับปืนใหญ่ หล่น ก็เรียกว่าหลุด โควต้า แชมเปี้ยนลีกได้เอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาทไม่ได้แหละ คู่ดึกนะครับอาร์เซนอลเตะคู่ดึกน่าจะห้าทุ่มครึ่งถ้าผมจำไม่ผิดถ้าจำผิดต้องขออภัยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สนใจโปรแกรมอะไรแล้วนะครับโฟกัสก็แหน่แล้วบรรยากาศ ในเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงเล่นในฐานะแชมป์ ทีมล่าสุด มากกว่านะครับแต่ก็นะเอาการลุ้น พื้นที่ยุโรปนี่ยังสนุกนะครับทีมอันดับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนู่นแหละยันอันดับสิบเลยนะครับ อันดับเปลี่ยนได้ ก็เรียกว่า นัดแต่นัดเลยนะครับพลาดไม่ได้นะครับไล่ตั้งแต่ อาร์เซนอลนะครับ แมนซิตี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเชลซีนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เบรนท์ฟอร์ดฟูแล่ม ไบรตันนู่นน่ะโอ้โหแอสตันวิลล่าอีกทีมนึงนะครับ โอ้สนุกมามาสนุกไอ้ไอ้กลุ่มนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า บทสรุปสุดท้ายแล้วทีมใดจะ จบอันดับ ใดบ้าง จะได้ไปเล่นใน รายการ ใดบ้างในฤดูกาลหน้านะครับก็ติดตาม ส่วน แชมป์ก็ไม่ต้อง ลุ้นให้เหนื่อยแล้วนะครับ โอ้ น่าจะเป็น <laughs> ห่วงเวลา สี่สัปดาห์สี่นัดหลังจากนี้หนึ่งเดือนเต็มๆนะครับนับจากวันนี้จนถึงยี่สิบห้าพฤษภาคม ช่วงเวลาแห่งความสุขนะครับ ฉลองแชมป์ ทุกนัด สุขใจไปทีละนัด รถแห่ อย่างเป็นทางการยี่สิบหกพฤษภาคม แต่สุดสัปดาห์นี้เชียร์ทีมรักของเรา แหม่ มันต้องทำสถิติอะไรไหม อืมนะ ก็น่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวก่อนเกมพรุ่งนี้มาพบกันวันนี้ก็ มีสุขทุกคนนะครับยินดีทุกกันวันนี้สวัสดีครับ